เสียงเล่าผี วันศุกร์สามทุ่ม ขนหัวลุกม.ภาคตะวันออก ก่อนหน้านั้นณมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง ของภาคตะวันออก ปีการศึกษา 2526 ผมอยู่ที่นี่มา2 เดือนแล้ว กำลังปรับสภาพ ให้เข้ากันกับมหาวิทยาลัยที่นี่ มันก็ไม่ง่ายนักกับการที่เคยอยู่บ้านสบายๆต้องมาอยู่เองตัวคนเดียว และรับผิดชอบตัวเอง ตั้งแต่ตื่นยันนอน หอพักที่มหาวิทยาลัยจัดไว้ให้ แบ่งระบบหอชายมี7 หอ ผมได้อยู่หอที่7ซึ่งถือว่าเป็นหอใหญ่ที่สุด แบ่งเป็นปีกซ้ายปีกขวา มีทางเดินเชื่อมตรงกลาง ข้างหน้าหอเป็นลานจอดรถ ส่วนด้านหลัง เป็นสนามกีฬา ที่เรานักศึกษา ของแต่ละหอจะมาใช้ประโยชน์ร่วมกัน ตกเย็นละก็คึกคักมาก แต่พอหมดเวลานี่สิครับ เงียบเหงาวังเวงสิ้นดี เพราะในรั้ว มหาวิทยาลัยมีกฎระเบียบควบคุมบังคับ จะเฮฮาดึกดึกดื่นดื่น เหมือนพวกหอพักเอกชนนอกมหาวิทยาลัยไม่ได้ ใครทนเงียบทนเหงาไม่ได้ก็ต้องออกไปอยู่หอนอก ส่วนตัวผม จำเป็นต้องอยู่หอในเพราะว่าค่าหอนั้น ถูกกว่ากันครึ่งต่อครึ่ง ค่ำลงก็เตรียมเหงาเศร้าซึม คิดถึงพี่ป้าน้าอา บ้านช่องไปตามระเบียบ แต่ก็ดีที่ยังมี ไอ้แก้วเพื่อนผมเอง เป็นนักศึกษาปีหนึ่งเหมือนผม ถึงจะอยู่คนละคณะ แต่ก็เคยอยู่หอพักที่7นี้ด้วยกันมาก่อน ตอนนี้มันย้ายไปอยู่หอนอก และเพราะมันนี่แหละ ที่ทำให้ผมต้องถวายบังคมลา จากหอนี้ไปตลอดกาล คืนวันนั้น ผมนั่งมองไอ้แก้ว สวาปามบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป เข้าไปถึง4 ซอง ผมก็ได้ถาม กับมันว่าไม่เข้าใจมันเลยว่ามัน อดมากี่มื้อ เพราะมัน ย้ายไปอยู่หอนอก นี่แหละ ไอ้ยางเรานะ หักค่าหอแล้วก็แทบจะใช้เดือนไม่ชนเดือน แล้วมันจะออกไปทำไม ผมแอบบ่นไม่ได้ ดีนะที่ยังมีเสบียงเตรียมไว้ มันก็บอกผมว่าไม่อยากออกหรอก แต่มีเหตุผลจำเป็น ผมก็เลยถามมันว่าเหตุจำเป็นบ้าบออะไรของแก ค่าเช่าหอก็ค้างได้จนสอบ มีเวลาถมเถ หรือว่ามันจะขี้เหงา แต่ก็ไม่น่าเป็นเหตุผลของมัน แล้วมันก็บอกว่าถ้าอยากรู้นัก จะบอกให้ พอมันสวาปามเข้าไปเสร็จเรียบร้อย มันก็บอกว่า แกรู้ใช่ไหมว่าข้าอยู่ห้อง206ผมก็บอกว่าห้อง206ตรงข้ามทางเดินใช่แล้ว ทำไม มันก็เลยลากยาวเลย ว่าเคยได้ยินคอเรียกสาย นายโรดห้อง206ให้ลุงไปรับโทรศัพท์ไหม ผมก็ตอบว่าเคย แล้วก็ถามว่า ไม่เห็นพามาแนะนำเลย มันก็เลยบอกว่า จะพามาได้ยังไง ก็ห้องนั้น มันเคยมีคนชื่อไพโรจน์ซะที่ไหน พอมีเสียงคอขึ้นมา ข้าก็จะตอบลงไปว่าไม่มีชื่อนี้ เขาก็ไม่ยอมเชื่อ โทรมาเรื่อยๆจน มีอยู่ครั้งหนึ่งข้าทนไม่ไหว เลยดิ่งลงไปรับสายเอง ปรากฏว่าเสียงผู้หญิงแก่ๆ โทรมาหาลูกชายแก ข้าก็บอกแกไปว่า ห้องที่แกโทรขึ้นไปน่ะ ไม่มีชื่อนี้ แกก็ไม่เชื่อ หาว่ากีดกันแกไม่ให้เจอกับลูกชายแก ไอ้แก้วมันเลยโกรธเลยสวดกันไปซะ แกบอกว่าไม่ผิดแน่ แถมยังปากจัดมาก แต่ ยังไม่ใช่แค่นี้ ป้าแกจะโทรมาแค่วันศุกร์ตอน3 ทุ่มเท่านั้น เวลาอื่นแกก็ไม่โทร หลังจากวันนั้นมัน ก็ไปถามเกี่ยวกับคนชื่อนี้ แต่นักศึกษาปีนี้ไม่มีใคร ชื่อไพโรจน์เลยจนหนักเข้า มันต้องไปค้นที่สำนักทะเบียน ประมวลผลสรุปว่า ไอ้คนนั้นเป็นนักศึกษาปีหนึ่ง แล้วก็พ้น สรุปว่าไอ้คนนั้นเป็นนักศึกษาปีหนึ่ง แล้วก็พ้นสภาพนักศึกษาไปแล้วเพราะ นักศึกษาปีหนึ่งที่ชื่อไพโรจน์น่ะ ตายไปแล้ว ไพโรจน์เป็นนักศึกษาปีหนึ่ง เมื่อปีที่แล้วโดนรุ่นพี่แกล้ง สั่งให้เป็นลิง มันก็ร้องเจี๊ยกเจี๊ยก ไป แล้วรุ่นพี่ปีสามก็บอกว่าน้ำแข็งที่สั่งไว้น่ะได้แล้วรุ่นพี่ปีห้าก็บอกให้ไพโรจน์ ไปเอาโดยให้มันร้องเจี๊ยกเจี๊ยกไปตลอดทาง คนก็ฮากันตรึม พอตกเย็นไพโรจน์ก็ผูกคอตาย ในห้อง206ที่ไอ้แก้วมันเคยอยู่นั่นแหละ แล้วมัน ก็บอกว่าไพโรจน์ยังไม่เท่าไหร่ แต่แม่ไพโรจน์น่ะ ตอนนั้นป้าแกนอนอยู่โรงพยาบาล และเสียชีวิตหลังจากลูกชายตายได้ไม่กี่ชั่วโมง ด้วยโรคหัวใจล้มเหลว ยังไม่ทันรู้ เรื่องที่ลูกชายตัวเองผูกคอตายเลยด้วยซ้ำ ผมฟัง ไปมาก็หัวเราะ ถามมันว่านานไหมกว่าจะแต่งเรื่องได้ขนาดนี้ เล่นเอาเสียกลัวเลย แล้วดันหันไปเห็นพอดีว่า วันนี้เป็นวันศุกร์ และเวลาก็ สองทุ่ม 53แล้ว กำลังจะ 3 ทุ่ม ผมเลยลากมือมันลงไปเลย แล้วบอกว่าไง ไหนแกบอกว่าทุกวันศุกร์ 3 ทุ่ม ใช่ไหม ไปกันเลย แล้วปรากฏว่ามีโทรศัพท์ดังจริงๆ 3 ทุ่มเป๊ะ เข็มวินาทียังไม่เคลื่อนออกเลย พอผมรับสาย ผมก็แกล้งบอกว่าผมไพโรจน์ครับ เสียงที่พูดกับผม เป็นเสียงผู้หญิงแก่ๆ เท่าที่สังเกตมันแก่จนผิดปกติ ระหว่างต่อปากต่อคำกันอย่างสนุกสนาน ผมก็เห็นไอ้เจ้าแก้วมัน ลุกลี้ลุกลน มันกลัวผมจับได้แง่แง่ ว่าเป็นเพื่อนคนใดคนหนึ่งของมันแกล้งโทรมา แล้วจู่ๆมันก็สะกิดผมยิกๆ แล้วก็ชูสายโทรศัพท์ที่ขาด ให้ดูด้วยมือสั่นๆ ผมหยีตาแทบถลน โยนโทรศัพท์โครมลงบนแป้น แล้วก็แหกปากก้อง ทั้งหอพักเลยครับ ขอบคุณที่มาจากคลังสยองด้วยนะครับ ช่วยกดไลค์กดติดตามและสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องของเราด้วยนะครับ